ออนุญาตเรียนถามแล้วก็ขออนุญาตความชัดเจนเพิ่มเติมค่ะท่านคะจากสำนักงานศึกษาธิการภาคสิบเอ็ดค่ะ คือเมื่อสักครู่นี้นะคะในส่วนของ ข้อสิบเจ็ดนะคะรายงาน รายงานผลสำรวจความพึงพอใจในการให้บริการเนี่ย คือไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นการ สำรวจในส่วนของ การร้องเรียนเท่านั้นถูกต้องไหมคะ
อุ๊ยขอโทษค่ะ ถูกต้องค่ะ ก็คือเป็นการประเมินการให้บริการ ท่านอาจจะทำเป็น
ในโครงการต่างๆอย่างนี้ก็ได้เนาะ
เหมือนสำรวจอะค่ะ รู้สึกว่ามันจะมีเชื่อมโยงกับแผนของ
ค่ะเพราะเพราะฉะนั้น
เอ่อ การพัฒนาบุคลากรของกพลด้วยไหมที่เป็นการประเมินในเรื่องของความพึงพอใจอะ ใช่ไหมมันรู้สึกจะมีตัวชี้วัดอยู่นะ รู้สึกจะมีมีนะ เพราะว่ามีค่าคะแนนรู้สึกว่าเขาตั้งตามแผนแล้วตั้งเป้าสูงด้วย ท่านสามารถเอาตัวนั้นมาตอบได้ เป็นเหมือนเป็นเป็นเป็นการประเมิน
ค่ะ
ผลพึงพอใจ แต่ถ้าจะให้เชื่อมโยงกันนะคะ เชื่อมโยงก็คืออ่าการให้บริการเนี้ย ถ้าท่านทำระบบไว้แล้วท่านดีไซน์ข้อคำถามไว้ในระบบด้วย ท่านก็จะได้ไม่เหนื่อยอะทำหนึ่งระบบแต่ท่านไปสามารถตอบได้ทั้งสองข้อเลย แล้วท่านก็จะได้ผลมาด้วย ดีกว่าท่านแบบว่าอ่าไปคิดดีไซน์แล้วไปสำรวจมาอย่างเงี้ย
ค่ะเข้าใจค่ะเพราะเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ชัดเจนเพราะว่าเมื่อสักครู่นี้เห็นมุ่งประเด็นแต่เฉพาะในส่วนของ
มันก็ ค่ะ
สถิติการร้องเรียนคือคือในส่วนของการทำโครงการหรือว่าการทำดีไซน์ของแต่ละพื้นที่แต่ละหน่วยงานก็สามารถนำมาตอบประเด็นตัวนี้ได้นะคะ